ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู การดำรงชีวิตของแมงจีนูน บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าแมงจีนูนนี่มาจากไหนไปยังไง มันเกิดจากไหนมาจากไหน นะฮะ และมันกินอาหารอะไรยังไง วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตัวผมเองก็เพิ่งรู้ ว่าตัวแมงจีนูนที่เขาเรียกกันแมงจีนูนแมงจีนูนเนี่ย ที่คนอีสานเขากินกันเนี่ยเขาตอนนี้เขากินกัน ทั้งประเทศเลยนะ นี่ผมจะให้เรามาดูนี่นะไอตัวนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยไอเนี่ยคือขี้วัวนะขี้วัว ขี้วัวแต่ก่อนนะมันเป็นขี้วัวเปียกๆแฉะๆอยู่ ทีนี้ผมมาเก็บใส่กระสอบไว้ใส่ถุงไว้นะฮะ ใส่ถุงไว้ พอทิ้งไว้นานๆนี่อยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วนะฮะ ทิ้งไว้อยู่นานๆในกระสอบปีหนึ่ง กระสอบปุ๋ยนี่ปีหนึ่งนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าในนั้นมันมีอะไรนะในกระ ในกระสอบปุ๋ยเนี่ย รู้แต่ว่ามันมีมูล มูลของวัวอยู่ เนี่ย เผอิญมันก่อนผมก็เลยมาเปิดดูถึงรู้ที่มาที่ไปของแมงจีนูนนะฮะทีนี้เรามาดูพอผมเปิดดูเนี่ย ผมจะมาเห็นตัวเนี่ย <coughs> เนี่ย พวกเราเห็นไหมฮะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าหนอนแกบ มีเยอะเลยนะฮะในถุงนั้นนะฮะ ในถุงปุ๋ยที่ผมเก็บไว้เนี่ยเนี่ยเขาเรียกหนอนแกบ อ่าเนี่ย เออผมก็ไม่รู้มันมาได้ยังไงนะเนี่ย มีเยอะ ทีนี้ก็เลยมาถ่ายทอดมาอะไรให้เขาให้ มาลงคลิปให้พี่น้องเราดู ว่าที่มาที่ไปของแมงจีนูนนี่ มันมาจากไหนอะไรยังไง พอมันอยู่ในนี้นะฮะนานๆไปเนี่ย มันก็จะกลายเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะ เหมือนดักแด้เป็นเด็กแด้ดีกว่านี่มาดูนี่นะฮะ ไอตัวที่เป็นเด็กแด้เนี่ยมันจะอยู่ในนี้มันจะเริ่มมาเป็นในนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะกระเทาะให้พวกเราดูนะเดี๋ยวผมจะมาแกะให้เราดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนที่ผมแกะแล้วเนี่ยที่ผมกระเทาะมาแล้วเนี่ยนี่นะ <coughs> โทษทีครับ เนี่ยพวกเราจะเห็นเนี่ยฮะ อันนี้คือตัวแมงจีนูนนะครับ นี่เกิดจากหนอนแกบนี่แหละตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เนี่ยเรามาดูนี่นะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย ตัวมันยังเป็นดักแด้อยู่เลย เนี่ย แต่ผมลองชิมดูแล้วนะฮะเนี่ย มันมัน ตัวมันจะมันมัน เหมือนพวกไอ้ดักแด้อะไรฮะ พวกเหมือนดักแด้พวกไอ้พวกแมงมันพวกอะไรต่างๆนี่แหละเหมือนกันคล้ายๆกัน เสร็จแล้วพอมันโตมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเราจะมาสังเกตดู ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแมงจีนูนเนี่ย เนี่ยมันโตขึ้นมาแล้วนะ โตขึ้นมาหน่อยแล้วแมงจีนูน เนี่ยเรามาดูท้องมันสังเกตท้องมันนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย เป็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมากระเทาะให้ดู <coughs> นี่นะฮะมันอยู่ในนี้ นี่เรามาดูกันนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย ตัวมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมก็มากระเทาะอีกตัวหนึ่ง เนี่ยมันมีเยอะเลยนะไม่ใช่มี น้อยนะมีเยอะเลย ที่อยู่ในกระสอบขี้วัวที่ผมเก็บมานะ ที่ผมใส่ถุงเก็บไว้เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยนะมันเกิด เกิดจาก เนี่ยหนอนแกบตัวนี้ เนี่ยหนอนแกบตัวนี้ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนอนแกบตัวนี้ ที่ให้ที่ที่เป็นแมงจีนูนที่ให้เราพวกเรากินกันเนี่ย นะฮะทีนี้หายสงสัยกันแล้ว เพราะเรามาเห็นกับตาเราแล้วว่าเป็นยังไง ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เผื่อจะได้มีสิ่งดีๆอะไรแปลกๆมาให้พวกเราได้ดูกันนะฮะ นี่ผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ตัวหนอนแกบเนี่ย มันก็คือแมงจีนูนดีๆนี่แหละฮะเนี่ย แมงจีนูน เนี่ยฮะ ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ